ขออัญเชิญมังกรเลย 1 2 3 4 5 6อุ้ยฮิวเลือดเต็มเลยเหรอ8 รอบครับแล้วก็ตีปกติทีนึง เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะจบปะ43 51 45 66 ทำไมเลขมันเด้งดีเลยแบบนั้นนะผมไม่เคยสังเกตเลยเนี่ยครับแล้วเราก็ฮิวเลือดมังกรเต็มอีกครั้งหนึ่งเอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มีผม YUHMA ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันใน HonkaiStarRail และนี่คือจักรวาลต่างมิติวีรชนพันหน้าในโปรโตคอลที่ 6 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่คือ cast ครั้งที่ 3 ครับ <laughs> ไม่หยุดสักทีโอเคเราลองเล่นผู้ภาวนาร่ำอาลัยไปแล้วบ้านแห่งเพลงสดุดีมังกร damage จริงไปแล้วนะครับแล้วก็ถึงเวลาของนักเขียนความขัดแย้งครับเมื่อตัวละครฝั่งเราสูญเสียพลังชีวิต 100% จะสร้าง damage after taste 350% ของ max พลังชีวิตนะครับความเก่งของแคสตรงนี้คืออะไรก็คือแคสสามารถให้มังกรพ่นไฟนะครับแล้วก็พ่นจากเลือด 100% จนเหลือ 1% ได้ภายใน action เดียวแล้วก็รวมไปถึงสูตรที่เราเจอกันตั้งแต่แรกนะครับบังคับวาร์ปฟื้นฟูพลังชีวิตขึ้นมาเมื่อเลือดต่ำกว่าจุดที่กำหนดหมายความว่าเรา burn เลือดได้เพิ่มอีกถึง 50% เลยนะฮะแล้วก็ในกรณีของพรโลหิตทองครับชะตาดับสูญพลังชีวิตที่ฟื้นฟูขึ้นมาถูกคิดเป็นพลังชีวิตที่ลดลงด้วยนั่นหมายความว่าเราสามารถกินพลังชีวิตได้มากกว่า 200% ใน action เดียวของมังกรซึ่งมีคุณผู้ชมบอกเข้ามาในคลิปที่แล้วนะครับแล้วผมก็ไปลอง test ด้วยตัวเองมาแล้วปรากฏว่าไอ้ตัวเนี้ยกินไป 200% ถามว่า trigger 2ครั้งใช่ไหมใช่ครับ <laughs> แล้วความเก่งของ 350% ตรงเนี้ยจริงๆเราเคย test กันกับเบลดไปแล้วนะครับปรากฏว่ามันไม่ได้แรงขนาดนั้นมันแค่ 350% พลังชีวิตเองแต่ประเด็นก็คือว่าพอเป็นแคสในจักรวาลต่างมิติตัวละครทุกคนเลเวล 80 นะครับเลือดของมังกรจะถูกเซตไปที่ 34,000 ซึ่งโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ปลดล็อกสมการนี้มานะครับสมการนี้จะมี damage ต้นอยู่ที่350ก็คือ 3.5 ใช่ไหม 3.5 นะครับคูณด้วย 34,000 ปั๊บ 119,000 ใส่ศัตรู1ตัวและประเด็นก็คือว่าตัวนี้แก่ศัตรูทั้งหมดครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นบอสที่เป็นเป้าหมู่แล้วก็โดนคูณ5เข้าไปนะครับแรงเท่านี้แล้วไปคูณโบนัส damage ไปคูณ crit damage เปราะบางลดต้านทานอะไรก็แล้วแต่ที่ตัวนางมีนะครับคือ <laughs> มันแรงแล้วก็ดีมากๆนะครับลองไปใช้งานมาแล้วมี crit damage 1,000เพราะว่าเกมเมื่อกี้ได้ cavity มาแล้วก็โบนัส damage ประมาณ300จากการที่ว่าเราเล่นบังคับวาร์ปก็เลยพ่นไฟได้6รอบแทบจะตลอดเวลาก็เลยมีโบนัส damage อีก 180% เอาเป็นว่าดีนะครับ <laughs> ของดีมากๆเลยสิ่งที่เราต้องทำก็มีแค่เก็บสมการ3ดาวตัวนี้แล้วก็พอโลหิตทองของแคสชะตาดับสูญแล้วถ้าเป็นไปได้นะครับผมกำลังคิดว่าถ้าเราเพิ่มปริมาณการรักษาขึ้นมาล่ะแล้วก็ถ้าเราเพิ่มปริมาณการรักษาขึ้นไปอีกไม่ว่าจะเป็นพรทำลายล้าง1ดาวเพิ่มปริมาณการรักษา 18% นะครับแล้วก็พรของความทรงจำเพิ่มปริมาณการรักษาอีก 15% แล้วก็ของผู้ความทรงจำอีก 6% กลายเป็นว่าเราจะมีปริมาณการรักษาที่สูงมากแล้วมังกรเราก็แบบฮิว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 อลังการนะครับผมกำลังคิดว่าอันนี้น่าจะเก่งมากๆเลยแล้วก็จริงๆแล้วแอบสนใจเรื่องของวัตถุหายากถ่วงดุลมาริโม ตัวละครไฟแล้วก็กายภาพสามารถปล่อย ultimate เพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตให้คนทั้งทีมได้นั่นแหละครับก็เอาไปลองเล่นดูแล้วกันนะมาครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าขออย่างหนึ่งนะครับสตาร์ทมาเนี่ยอยากให้ชัวร์ก่อนว่าแคสต้องมาเพราะถ้าแคสไม่มาเนี่ยเราก็แปลกๆเราจะไม่มีชะตาดับศูนย์นะครับโอ้แต่สตาร์ทด้วยมงกุฎอาบโลหิตก็ได้คือเราต้องการแคสกับไมเดย์แค่นั้นเพราะฉะนั้นก็โอเคประมาณนี้แหละมังกรเราสตาร์ทมาจะเร่ง action 100% ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะได้หรือเปล่าเอ้ยแต่ไม่สิคือโบนัส damage มังกรเราเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเอา critical boost น่าจะดีกว่าลด attack ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับแล้วก็โกคอยอุ้ยเกมนี้ดีเกมนี้ดีถ้าเป็นไม่ได้ทำ low productivity กับ cavity มาด้วยก็ได้นะโอ้แล้วเจอห้องรางวัล พ่นไป1ครั้ง2ครั้งแล้วก็3ครั้ง โอ้แล้วก็วันนี้คิดว่าจะใช้โบรเนียแทนที่จะเป็นทริปปี้นะครับเพื่อที่ว่าจะได้ดึง action <laughs> ดึง action อีกแล้วใช่ครับเอาพร2ดาวมาก่อนถ้าไม่เจอตัวสมการก็เน้นพร2ดาวมานะครับนอกจากนั้นก็เป็นทำลายล้างกับปิติสุขนะใช่เพราะว่าเราเล่นทำลายล้างปิติสุขเป็นหลักห้องรางวัลครับอะไรเอ่ย กระจกแจ้งประจักษ์อ๋อได้แต่ไม่ค่อยชอบเลย เงิน400ครับผจญภัยมั่งคั่งเรามีโกคอยนะครับเพราะฉะนั้นลงห้องมั่งคั่งคือดี ผจญภัยอีเวนต์ขอหักเลือดได้ไหมฮะ Department จะค่อนข้างชัวร์ว่ามิติระนาบหนึ่งเนี่ยเราชนะแน่ๆ เพราะ damage ของแคสก็ประมาณหนึ่งแล้วแล้วพอไปรวมกับหักเลือด 30% ก็คือสบายเลย โอ้ได้ปิติสุขมาด้วย3ดาวผมเหลือรีซามิติระนาบอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นยอดเยี่ยมเก็บเดินหมากปะกำเนิดวีรชน พอ3ดาวเงินผมอยากได้เงิน ใช่เงินดีกว่าครับ แล้วก็เอา Cast True Damage ปาดไปเลย ไม่จบไอหมอนี่มันลีลา ฮิวขึ้นไปครับ 81 เมมต่อยกาลเกอร์ฮิวโบเนียไป เต็ม summon ครับ แล้วก็พ่น1 2 3 กวาด เรียบร้อยฮะได้เงิน400มาแล้วก็ไม่มีรีซามิติระนาบแล้วไปลงห้องอีเวนต์ดีกว่า safe กว่าไม่ได้ผมกำลังคิดว่าเราจะเอาโล่คว้าชัยแล้วก็เพิ่มปริมาณการรักษาดีกว่าหรือเปล่าหรือว่าจะเอาไม่ reset กลางวันกลางคืนตรงนี้มันจะมี heal เพิ่มใช่ไหมไม่ reset กลางวันกลางคืนเราก็จะมีตลอดเวลาจริงด้วยเอาอันนี้ดีกว่าครับ เปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนใจแล้วเป็นคนโลเลทำลายล้างก็ดีแต่ high calorie diet อะเราชนะบอสมิติระนาบหนึ่งได้แน่นอนนะครับกระจกลี้ภัยผมค่อนข้างจะชอบห้องสู้ปกตินะไอห้องอีเวนต์ห้องอีเวนต์วัตถุยากครับวันนี้เล่นวัตถุยากดีกว่าไม่เอาวัตถุยากด้านลบ 30% เท่านั้นอันนี้ไหวครับเปิดไฟไปก่อนขอสมการจุดวิกฤตทำลายล้างประสานเนาะเอาประสานก็ดีได้ครับเพราะว่า ถ้าเป็นประสานอะศัตรูมันถูกเบรกแล้วไอเปลือกคลายความโกธาเนี่ยเขาโดน damage เพิ่มขึ้นเวลาที่เขาจุดอ่อนแตกนะครับใช่ แล้วโดนหน่วงไปเกือบ500 action นะ <laughs> เล่นอีกทีเกือบคุ้มข้างอ่ะ งั้นก็ชิวมั้งครับอ๋อเมื่อกี้ผมน่าจะกด Ultimate Bronia ก่อนแต่เอาเหอะไม่ได้สำคัญขนาดนั้นอยู่ละยังไงเราก็จบทันครับ และถ้ายิ่งมีพวกดึง action ฟื้นพลังงานเร็วๆด้วยเนี่ยก็จะมีการเติมพลังงานให้กับสมการจุดวิกฤตของเสียงประสานเร็วขึ้นไปอีก อันนี้คือ My Day เราตลอดเช้ากลางคืนแล้วใช่ไหม action หนึ่งครั้งก็ heal เพิ่ม heal เพิ่มทีละ5% 5%แล้วพอเข้าสู่กลางวันเติม ultimate ขึ้นมาอีก 2 4 6 แล้วโดนหน่วงไปอีก100 action ครับ <laughs> เมื่อกี้ประมาณเกือบเกือบ400ใช่ป่ะตอนนี้ก็โอ้น่าจะ500หน่วงไปไกลมากเลย แล้วโบเนียก็คือโยน turn ให้แคสเป็นหลัก รวมถึง MC กับเมมด้วย ก็จะแบบว่าดูดเลือดเพื่อนในทีมรัวๆ 100%และขออัญเชิญครับ ตุ้ม1,200,000เรียบร้อยไม่ใช่พวกนี้ไม่ใช่สักอันหนึ่งขอสมการหลักเราอันเดียวแล้วจะไม่งองแงได้ไหม <laughs> ทำลายล้างปิติสุขนะครับปิติสุข stack ขึ้นมาเลยก็ได้ เรามีประสานคนหนึ่งแต่เอาโล่ไปทำอะไรนะ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ขอรีหนึ่งรอบสวนดอกไม้ผู้รักษาคำสาบานสำนักแพทย์สิงขอนทำลายล้างปิติสุขครับนักเขียนไอ้วันที่จะไม่เล่นนักเขียนเนี่ยก็มาจังเลยแต่วันที่จะเล่นเนี่ยไม่ค่อยจะมานะ จะเริ่มรังแกกันอ่ะเสริมพลังปิติสุขไปครับ มีพวกฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มไหมไม่มีทำลายล้างก็ไม่มีโอเคถ้างั้นกด2ดาวอะไรก็ได้ไปเลยฮะจากนั้นครับห้องร้านค้ามีเงินเยอะมากก็เอาเงินไปละลายให้หมดเลยฮะซื้อทำลายล้างแล้วก็ปิติสุขมาให้หมดฮะสุขสกาว ความทรงจำประสานนี่เล่นอ๋อโอเค after test ใช้ได้นะครับอ่ะซื้อซื้อซื้อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งซื้อเกือบซื้อแล้วเมื่อกี้ดูร้านท่านเฮต้าก่อนครับว่ามีอะไรบ้างเอ้ยเอาถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นเอาใหม่ทุกคนเอาใหม่เรียงความคิดกันใหม่ได้ครับ ถ้าเราซื้อตัวนี้ก่อน แล้วก็ไปซื้อพรเลเวลสูงๆมา ไม่สิ มันก็บวกของตรงนี้ให้ราคาแพงขึ้นด้วยปะเมื่อกี้ผมทำผิด ผมต้องซื้อพรก่อนเสร็จปุ๊บค่อยซื้อ Metallic Gear Ring แล้วเราก็จะได้เงินแถมอีก 1.3 เท่า ไม่งั้นซื้อ Jellyfish ไปเลยก็ อ๋อ แต่ถ้าไปซื้อพวก 2 ดาวขึ้นไปมันก็มีกำไรอยู่ดีนี่นะ เอาเหอะผมว่าผมขี้เกียจทำอะ 12 พรครับ ได้เงินมา 2,000 กว่าบาท Fortune รบผมจะการันตีห้องรางวัลเรื่อยๆ ใช่ไหม และถ้าเราได้การช่วยเหลือจากอัศวินแห่งความงาม เราก็เท่ตลอดมาตลอดไป ฟังดูดีชะมัด ถ้างั้นขอพรหน่อยอย่างน้อยก็สัก1,200 1,500โอเค และที่เหลือไปลงห้องอีเวนต์เอาห้องรางวัลกันครับ150คำใบ้นักเต้น โอเค ไม่มีปัญหา ขอเงินเพิ่มได้ไหม195ครับ ขอบคุณ แย่ความทรงจำทำลายล้าง กระจาย damage ฮะ อันนี้รักเลย รักแบบรอรอรักมั่งคั่งไมเดนสุดท้ายครับ เพิ่มปริมาณการฟื้นฟู อันนี้คือของโคตรดีอีกชิ้นหนึ่ง ได้เงินเยอะซะด้วยกรรไกรไหมกรรไกรมาซ่อมอะไรตอนนี้ เรามีวัตถุยากที่ซ่อมได้หรือยังอุ้ย department เมื่อกี้ไม่ได้ซื้อมา โอเค แล้วก็ตรงนี้ขอโกงสักหน่อยแล้วกันครับ ใช้ท่านเฮอร์ต้าแล้วกันนะ จะได้แบบว่าวัตถุยากชิ้นหนึ่งคลิปจะได้สั้นๆด้วย ไม่ต้องใช้เวลาเยอะ ขออัญเชิญหักเลือด หักเลือดครับ แล้วก็หัก 90 ไป สมการ1ดาว1อัน แล้วก็วัตถุหายาก1ชิ้น Metallic Motor Ring อันนี้ผมการันตี cast ได้แต่ว่า เราเล่นสายเงินด้วยนั่นแหละครับ อันนี้ After Taste ไม่ใช่นี่หว่าคนละอันอ๋อ อันนั้นมันต้องเป็นปัญญาปิติสุขครับ มันจะมีทำให้ After Taste แรงขึ้น โดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากของเดิมด้วย งั้นเอาหลงไหลมาก่อนก็ได้มาครับ ห้องอีเวนต์กลายเป็นห้องรางวัล อันนี้ตอนกลางคืนนี่นะ Illusory อ่ะทำให้เราฮิวได้เพิ่มอีกนะ 20% จัดไหมครับ จัดเลยละกัน แล้วก็ตรงนี้ขอใช้ท่านเฮอร์ต้าเพื่อโกงอีกรอบนึง สมการไม่ต้องสนสมการขนาดนั้นอยู่แล้ว งั้นเอาเงินดีกว่าครับ แล้วก็ได้พรด้วยนี่ ใช่ทำลายล้างมาก่อนนะครับ HP สูงสุดเพิ่ม ปริมาณการฟื้นฟูยูฮู ถึงจะมีพรสองโอ้โห เพิ่มปริมาณการฟื้นฟูครับ แจ๋วมาก เยี่ยมกูดเลยฮะ แล้วก็หมุนไปอีก 3 รอบ โอ้โห ถ้าผมได้การช่วยเหลือจากอัศวินแห่งความงามมาตอนนี้คือผมระเบิดฟอร์มแล้วนะทำลายล้างครับ แล้วก็อีกรอบหนึ่ง52 บาท การช่วยเหลือจากอัศวินแห่งความงาม จงมา โอ้ยแล้วผมเจอแคสจริงนะเนี่ย ว้าวเกณฑ์ความสำเร็จครับ ถ้าผมเลือกวัตถุหายาก3ดาวมาละ วัตถุหายากล้มเหลวไม่ได้กลัวอยู่แล้วครับ Lower the Beauty แล้วผมมีโบนัส damage <laughs> เรียบร้อย เก่งมาก โอ้ แล้วมันตรงผ่านหมดเลยอ่ะ งั้นเอาประสานออกก่อน ลบล้างกับความทรงจำ ไม่เราสู้ได้ไหมฮะ เรามี Laurel Crown ไหมนะเกมนี้ เรามี Laurel Crown เนี่ยนะแล้วเรากลัวอะไรล่ะ เราก็ข้ามไปเลยสิ <laughs> ทำไมเราต้องสู้ ในเมื่อเราสามารถชนะได้เลย บ้าจริง เมื่อกี้กดผิดไม่น่าอัปเกรด3ดาวก่อน อ่ะ ก็เปิดไฟนะครับ แล้วก็กด ESC ไปเลย จบการต่อสู้อย่างรวดเร็ว ผู้ร่วมตายเพชรฆาตหน้ายิ้ม ตัวนี้ไม่กินพลังชีวิตเพิ่มใช่ไหม แต่ผมไม่รู้ว่ามันทำงานได้หรือเปล่า ความทรงจำอันนี้ก็ดูดีนะ เฟื่องฟู พลังชีวิตส่วนเกิน ไม่มีอ่ะทำไมมีแต่โล่เนี่ยเผชิญอีเวนต์ร้านค้า ร้านค้าแล้วกันครับ ผมอยากไปซื้อพรอ่ะ แคสเอาชะตาดับสูญครับ มา ห้อง รางวัล work ไหม work ไหมห้องตะลุย โอเคนะ ถ้าเอาห้องตะลุยมาสักหน่อยตะเลดตะลุยมันเกลือมากเลย แล้วก็ปีสุก1 2 3ปีสุก4ขาดทำลายล้าง2ประสาน อ้าวปริมาณการฟื้นฟู เอาครับ เอาอันนี้ล่าสังหารขาดความทรงจำครบปะ โอเค แล้วก็ขอรีสักทีหนึ่งความทรงจำทำลายล้าง ขาดทำลายล้างอันหนึ่งแล้วก็1ดาวอีก2อัน ไม่เป็นไรนะครับ ไปลงห้องรางวัลก่อน ไหนการช่วยเหลือจากอัศวินแห่งความงามของผมผมเอาเงินดีไหมฮะ ผมไม่อยากเสียวัตถุหายาก5ชิ้นเลย ผมกลัวโดนของสำคัญ ไม่สิ แต่ถ้าผมเสียถูกอะวัตถุหายากผมเยอะมากเลยนะ แล้วผมก็ได้เงินอันละ75นี่ไง Rolling Stone ไปแล้วครับ Oh my god แจ่มมากวัตถุหายากด้านลบผมเหลือห้องอีก โอ้ยไม่น่าจะคุ้ม น่าจะยากไป กลายเป็นว่าเราวัตถุหายากมาเพิ่ม4ชิ้นแล้วมันเอามันทิ้งไม่ทันนะครับเพกเน็ตจังหวะนี้ไม่ดี แล้วก็เมื่อกี้เราเสียฟอร์จูนลบไปหรือยังนะ อ่ะฟอร์จูนลบไปแล้วครับแต่บวก rate ห้องตะลุยยังอยู่ กลายเป็นว่าเราการันตีห้องรางวัลไม่ได้แล้ว ก็ ห้องอีเวนต์นี้อาจจะแห้งๆนิดนึง เพิ่มอัตราส่วนกลางคืนมาครับ โอเค เชื้อไฟของผู้ทำลายตน ผมอยากได้ Rolling Stone กลับมาอีกครั้งอะสุ่มรับวัตถุยักษ์ด้านลบ สุ่มรับวัตถุยักษ์ด้านลบ เสริมพลังแล้วกัน โอ้ยฮิวแรง เฮ้ยฮิวแรง <laughs> ได้ฮิวมา2อัน สุดยอด แล้วก็ตรงนี้ถ้าเรากดเทคนิคต่อสู้ทางตาผมยังไม่ปลดล็อกสมการตัวนี้มาสิ ก็เลยกลายเป็นว่า เราดึงประสิทธิภาพของตัวละครออกมาได้ ยังไม่สุดเท่าไหร่ แต่ก็คงไม่มีปัญหาครับ <coughs> ไหวแล้ว เรามีโบนัส damage ไง ได้ เคลียร์ wave แรกได้ อ๋อ wave 2เป็นพวกเกาะลบเหรอ อ้าว เข้าทาง เข้าทางเลยอันนี้ โบนัส damage 950 มาจาก low ability 860% นะครับ เสียงที่มันเหินไปไหนอะ1 2 3แล้วก็ตี1 2 3แล้วก็ตี <laughs> แล้วพอสังหารได้ครับก็รีเลือดขึ้นมาเต็มเลย แล้วเจดเมื่อกี้ก็สังหารได้เหมือนกัน แล้วก็หักเลือดได้เงินอีกอ้าวสบายสุดท่านเฮอร์ต้าไปก่อน แล้ว ultimate ตามแทรก action แทรก action กันยับยับเลยฮะ อ่ะ แต้ม skill ไปพอ 28% ก็ตี ชึบ3ตี แล้วก็ skill ต่อสู้ ชุบ โอ้ เอาเหอะผมว่าเราคงไม่ต้องเสียเวลาเพิ่มแล้วก็ได้มั้ง จริงๆนะมันดูไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่อะ <laughs> เสียเวลาโดยใช่เหตุครับผมว่าลบล้าง โล่วิญญาณดักแด้หลงไหลผมว่าหลงไหลดีกว่าปล่อย ultimate แล้วได้หลงไหลพร้อมทั้ง speed แล้วก็ attack นะครับถ้าเป็นไปได้ตอนนี้ก็อยากเล่นห้องอีเวนต์เพื่อไปดูเดือดเงิน 5,000 พอดีเลยปรมาจารย์การคุยถังขยะทิ้ง1ชิ้นแรกไหมฮะแลก3น่าสนใจอยู่เหมือนกันทำลายล้างปิติสุขใช้ไปหมดแล้วสิปิติสุขพอละ ลดราคาเสริมพลังด้วยอีเวนต์อีกสักรอบอนาคตลวงกับนักล่าเงินรางวัลหรอได้เลย อ่ะ แต่ว่าไม่มีผลแล้วนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากเห็นบอส5ตัวเต็มๆเหมือนกันนะใครเอ่ยสำนักวรรณการเซรัสก็ดีมูเล่ก็ได้สมการตัวเนี้ยครับมันจะแรงก็ต่อเมื่อศัตรูอยู่เต็มสนามใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาประสิทธิภาพสูงสุดนะครับก็2คนนี้ไม่ใช่ฮูเล่แต่ฮูเล่เมื่อกี้ลองมาแล้วนะครับสู้ได้เพราะสมการนี้มันแรงมากผมว่านะสำนักบรรณาการก็เลือดเยอะดีแล้วก็สุดท้ายครับไซเฟอร์ถ้าเป็นไปได้อยากได้ Rolling Stone อีกสักรอบแล้วเราจะได้ไซเฟอร์บวกกลางคืนเป็น 100% มาเสร็จปุ๊บเราก็เท่เท่อีกครั้งถ้าเป็นไปได้นะครับตรงนี้ต้องปลดสมการแล้วนะทำลายล้างอ่ะซื้ออันเดียวพอแล้วก็ปัญญาต้องซื้อ3ลบล้างต้องซื้อไม่สิผมไปทำไอ้นี่ก่อนดีกว่าสมการอ่ะตัวนี้ใช้ไหมจริงๆก็ไม่ใช้ไงเพิ่ม damage critical ครับฟังดูใช้ง่ายกว่ากันเยอะ after test ลดทอนความทนทานโอเคถ้างั้นประสานกับปัญญา2ตัวนี้ฟังดูดีกว่าอันเมื่อกี้อ่ะผมก็ไม่ต้องซื้อตัวนั้นเพิ่มลบล้างอ่ะไม่ต้องซื้อแล้วอ่ะซื้อไปเลยก็ได้420 โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็ reset อีกสักทีหนึ่งประสาน 3 สวยมาก เพิ่ม attack เพิ่ม defense ปลดล็อกครับAfter test ลดทอนความทนทานที่เหลือยังบังคับวาร์ปครับ โอเค perfect perfect เลย แล้วเราก็ปัญญาอีกอันหนึ่งด้วย แล้วเงินก็เหลือประมาณ 4,000 กว่าบาทนี่แหละ ใช้ไป 1,200 นะ เสร็จปุ๊บ มองไปที่ทำลายล้างครับ เรามีบังคับวาร์ปเสริมพลังมา เรามี 1 ดาวของความทรงจำเพิ่มปริมาณการฟื้นฟูครับ เรามีทำลายล้าง เราไม่มีนี่หว่า โอเค ถ้างั้นเขียนทับฟรี 2 ครั้งตรงเนี้ยแค่พัน เหมือนจะปะอย่าให้มันแพงเกินไปครับ Oh no 4,000 บาท อ่ะผม limit ไว้ 4,000 กดครั้งสุดท้ายคือเงินเหลือ 4,000 แล้วพอ อ่ะ อันเนี้ยเกินละ โอ้ไม่มา ไม่อยากเสียเงินเยอะเกินครับ อ้าว เดี๋ยวนะ ก็มีนี่ แล้วเมื่อกี้ผมหลอนอะไรอ่ะ ผมไม่เห็นตัวนี้หรอ แล้วผมเสริมพลังไปแล้วด้วยนะ อะไรของผมวะ แป๊บหนึ่งนะครับ คือบังคับว้ามาแล้ว รังสีสลายตัวมาแล้ว ปริมาณการฟื้นฟูมาแล้ว ปริมาณการฟื้นฟูมาแล้วอ้าวก็ครบแล้วนี่ อะไร เหมือนจะหนัก โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็รอพลาดกันได้ศัตรูได้รับ damage เพิ่มขึ้น ไม่รู้จะอัพอะไรละฮะ ไปปิดท้ายกัน ก็เงินเด้งกลับคืนมาครับ 500 กว่าบาท แล้วก็ MC เนี่ยทำให้ After Taste ทำ True Damage ได้ไหม ผมไม่เคยสังเกตเรื่องนี้เลย เคยแต่ใช้ของสุกสกาวครับ สุกสกาวทำได้ อันนี้ต้องลองดู 1 2 3 ขออัญเชิญมังกรนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บ 1 2 3 4 5 6 และ 6 ครั้งเท่ากับ 150% ถูกไหมฮะตีปกติ โอ้โห27 ล้าน แล้วเมื่อกี้คือเรายังไม่มี buff True Damage นะทุกคน แล้วผมกดไม่ทันแป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ timing มันต้องยอดเยี่ยมกว่านี้1 6ตีปกติ เสร็จปุ๊บเอา MC ฟาดไปครับ แล้วก็เลื่อนรีขึ้นมาเต็มเสร็จปุ๊บให้มังกรเลย อ่ะ1 2 3 4 5 6 2 stack ครับ เพราะฉะนั้น เอ๊ะ ยังไม่หมดนี่หว่า7หมดแล้วครับ ถ้าตีปกติตรงเนี้ยก็คือ after taste แบบ 18 ล้าน แล้วมีอีกครั้งหนึ่งฮะ 43 ล้านทุกคน คือนี่แหละที่ผมคาดหวังเอาไว้ว่าเราจะได้เห็นกัน ซึ่งก็เจ็บอยู่ แต่ว่าโบนัส damage เราเยอะมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ของแคสใช่ไหมเฮ้ยลดทอนความทนทานแล้วก็ทำสุดยอดทำลายล้างได้ด้วยเหรอ เพิ่งสังเกต แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับของตรงนี้ขนาดผมยังไม่ได้ทำเมาไม้นะฮิวแรงมาก โอ้2 stack อะเสียดายตรงเนี้ย แล้วก็ขออัญเชิญมังกรเลย1 2 3 4 5 6อุ้ยฮิวเลือดเต็มเลยเหรอ 8 8 รอบครับ แล้วก็ตีปกติทีนึง เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะจบปะ43 51 45 66 ทำไมเลขมันเด้ง delay แบบนั้นนะผมไม่เคยสังเกตเลยเนี่ยครับ แล้วเราก็ฮิลเลือดมังกรเต็มอีกครั้งหนึ่ง status มังกรก็คือ crit damage 400 นะครับโบนัส damage 1,200 ก็เยอะกว่าปกติประมาณ 4 เท่า เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นปกติก็เมื่อกี้ 50 ล้าน อาจจะตกประมาณ 12-13 ล้านมั้งครับ ถ้า damage หารด้วย 4 โบนัส damage สัก 300%เนี่ยไม่ 43 ก็ 4 4 ก็ ไม่ ผมคำนวณตัวเลขคร่าวๆไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันน่าจะได้ประมาณนั้นละมั้งนี่ครับ พลังของ มังกรฮิวแรง <laughs> เด้งเลือดสู้ชีวิตมาก โอ้โห แล้วก็ 1%ครับ ตีปกติ โห อดอะถ้าได้ใช้ after taste อีกรอบหนึ่งนะเมื่อกี้คือ delete แบบ delete แน่นอนครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับนักเขียนความขัดแย้ง จริง ๆ แล้วคลิปที่แล้วอ่ะสาย True Damage มันก็ควรจะออกมาภาพนี้นะ เพราะว่า เรามีเงินเยอะแล้วพอศัตรูมันโดน damage เป็น AOE เนี่ย มันก็จะออกมาประมาณนี้แหละครับ 40-50 ล้าน happy สุด <laughs> แรงโคชเรื่องของโบนัส heal นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมเดย์หรือว่าพรต่างๆ ที่บวกปริมาณการรักษาขึ้นมา cast ครับ พลังชีวิตที่รักษาขึ้นมาถูกคิดเป็นพลังชีวิตที่ลดลงนะครับ สุดท้ายคือนักเขียนความขัดแย้งมันไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มเลย อาจจะมี after taste ตัวเนี้ยที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เมื่อกี้แอบเห็นสุดยอดทำลายล้างด้วยหรือเปล่า อาจจะตาลายไปเอง หรืออาจจะไม่นะครับ ตัวนี้มันทำสุดยอดทำลายล้างได้ด้วยเหรอ เก่งนะนั่นแหละครับ แล้วก็ไปเล่นคู่กับพอลดทอความทนทานปุ๊บพอเบรกจุดอ่อนปุ๊บระเบิดศัตรูอีกก็โคตรอย่างเก่งอ่ะโอเค ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ HonkaiStarRail ของเราในวันนี้สำหรับ cast สายนักเขียนความขัดแย้ง ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเลย ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามครับ ฝากกดติดตามด้วยกันจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ HonkaiStarRail แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายฮะ